ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คงเป็นตัวแทนของทางภาคเหนือ ก็คงจะกราบเรียนคร่าวๆว่า เรื่องของโครงการแล้วเป็นเรื่องของ ประเทศชาติ จะทำอย่างไรจะให้เด็กดี เป็นเรื่องของทุกๆคนที่ต้องเกี่ยวข้อง ทั้งนั้นทั้งนี้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้ทุกหน่วยงาน ได้มีความ รับรู้ และร่วมรับผิดชอบ ทั้งนั้นทั้งนี้ ทางเชียงใหม่คงต้องไปกับ เรียนทางท่าน พระธรรมโกศล ท่านพระเทพปริยัติ ซึ่งท่าน เป็นเจ้าคณะจังหวัด และรองเจ้าคณะจังหวัด เพื่อรับทราบ จากนั้นก็คงไปกราบเรียนทางผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อนำเรื่องเหล่านี้ ประกาศ ให้ทางจังหวัดได้รับทราบว่า นี่เราต้องร่วมมือกันจัดทำในโครงการ เด็กดีศรีตำบล เพราะเมื่อก่อนโน้นเราก็บอกว่าโรงเรียนดีประจำตำบล แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น โรงเรียนดีศรีตำบล เราก็ต้องกลับมาใช้ว่าเด็กดีศรีตำบล ครับ บังเอิญที่โรงเรียนผมโชคดี เพราะเป็นโรงเรียนวัด เนื้อที่มีเยอะ เนื้อที่60กว่าไร่ แต่ติดในเมืองนะครับ ดังนั้น ผมเองก็เปรียบเสมือนเป็น พระรูปหนึ่ง อยู่ในโรงเรียนก็คือเป็นพระรูปหนึ่ง ทำปฏิกิริยาหรือทำแบบอย่างก็เหมือนกับพระ นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ว่าถ้าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว ก็สามารถทำให้เด็กๆและบุคลากร ทุกส่วนที่ได้พบเห็น ทุกส่วนที่เราเกี่ยวข้อง ได้รับทราบและร่วมกันปฏิบัติ ครับก็จุดมุ่งหมายในเรื่องของท่านให้รายงานว่า เราจะทำอย่างไร ผมมาที่นี่ ดีใจเหลือเกิน ในเรื่องของการปฏิบัติ5ห้อง 5ห้องความจริงแล้วก็มีเยอะหลายๆห้อง แต่ที่เราปฏิบัติเป็นประจำวัน ไม่ว่าที่บ้าน ไม่ว่าที่โรงเรียน ไม่ว่าที่จุดไหน แม้แต่ที่อบรม ตอนนี้เราก็ปฏิบัติอย่างน้อยก็5ห้อง ทำอย่างไรจะให้ รู้ว่า ตนเองเป็นผู้ใช้ ตนเองจะต้องชำระ ตนเองจะต้องรับผิดชอบ ทุกวันนี้เพียงแต่ว่า คนเราไม่รู้จักรับผิดชอบตนเอง ไม่รู้จักตนเอง เหมือนกับเราฝึกสมาธิ เราต้องการให้ทุกท่านทุกคนได้รู้จักตนเอง คำนึงถึงตนเองว่าทำอะไรไป ผิดถูก เหมือนกับทางพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ทุกคนมีจิตอันดี มีจิตที่ผ่องใส เราเองก็คงเป็นเช่นนั้นเช่นกัน ครับในโครงการต่างๆนั้นเด็กดีศรีตำบลเราก็คงต้องให้เด็กไปประพฤติปฏิบัติใน 5 ห้อง โดยใช้ ธรรมะเบื้องต้น ในเรื่องของความสะอาด ระเบียบสุภาพ และก็ตรงต่อเวลา ทำไงให้เกิดตัวชี้วัด และ ช่วยกัน ดูแล ตั้งแต่บน ร่าง เด็กทุกคน คุณครูทุกคน รวมทั้งผู้อำนวยการจะต้องต่อไปนี้ต้องล้างถ้วยด้วยตนเองละ ไม่ต้องให้ใคร ถ้วยกาแฟ ล้างเอง อยากกินไปหาเอง ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร ต่อไปนี้ครับ ก็คงเป็นแบบอย่าง เราคงนำเสนอว่าเราต้องทำที่โรงเรียน เพราะโรงเรียนนั้น ก็มีกิจกรรมให้ทำอยู่แล้ว ไม่ว่าอาหารกลางวัน งานสหกรณ์ งานอนามัย ทุกงานที่เป็นกิจกรรมของทางโรงเรียน เพียงแต่ว่า หลักสูตรที่มีนั้นหลงทางไปเยอะ ไปให้คนอื่นเขาทำ ทั้งๆที่ว่าในโรงเรียนนั้นเป็นกิจกรรม เราจะต้องให้เด็กเป็นผู้ทำ นี่คงฝากให้เป็นงานว่าในกิจกรรม5ห้องนั้นคงเป็นกิจกรรมว่าจะทำอย่างไรให้ทุกคนได้ช่วยกันทำ ทุกคนเป็นผู้รับผิดชอบ แม้แต่ไปที่บ้านก็ต้องทำ ระยะเวลาที่ทำนะครับ ขอนำเสนอว่า ดูตั้งแต่วันแม่ จนกระทั่งถึงวันพ่อประเมินผลออกมา เพื่อให้รับทราบว่า ได้แค่ไหนก็จะเป็น กุศล แด่ ในหลวงของเราต่อไปขอบคุณครับ